อ่าสวัสดีค่ะน้องมิ้นวันนี้มาร่วมงาน BEAUTRIUM หนูเป็นตัวแทนของแบรนด์อะไรเอ่ย
ใช่ค่ะ ของแบรนด์ Torquay ค่ะ ก็มีทั้งลิปทั้งสีตา แล้วก็มีแก้มด้วยค่ะ ครบเลย
ก็เป็นแบรนด์เครื่องสำอางของผู้หญิง
ใช่ค่ะ ก็มีลายน่ารักๆอยากให้ทุกคนไปลองดูนะคะ
แล้วเราลองแล้วว่าเป็นไงบ้าง
ชอบมากค่ะ เพราะว่าจริงๆ มันไม่ใช่แค่ลิปที่แบบมีสี แต่ว่ามันสามารถบำรุงได้ด้วยค่ะ แล้วก็มีทั้ง หก เฉดสี ถ้าใครชอบสีไหนก็สามารถเข้าไปดูในเว็บได้นะคะ
แล้วเรามีแบบว่าเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ที่เราชอบเป็นพิเศษไหมคะในในของแบรนด์นี้
จริงๆ มินชอบเยอะมากเลย ก็ตัวแก้มสีติดทนนานมาก แล้วก็สีตาก็คือมีหลากหลายสี สามารถแบบ match ได้ทุกลุคค่ะ ส่วนตัวลิปนี่คือมินชอบที่สุดเป็นแบบเป็นตัว Baby Oil เป็นลิป Baby Oil ค่ะ ซึ่งน้องสามารถทาแล้วก็สามารถบำรุงปากได้ด้วยในตัวค่ะ
อ่ะก็ไหนลองพูดเชิญชวนให้แฟนๆมาลองใช้ผลิตภัณฑ์ของ
ค่ะ ก็อยากจะชวนชวนทุกคนนะคะ ราคาน่ารักและสามารถใช้ได้ everyday look ค่ะ สามารถใช้ได้หลายๆหลากหลายลุคด้วย แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะ อยากรู้ว่ามีสีไหนบ้าง ก็แนะนำให้ไปดูได้ที่เว็บแล้วก็ทุกๆทุกสาขาของ Torquay เลยค่ะ โดยเฉพาะที่ BEAUTRIUM ค่ะ
โอเคอ่ะอัปเดตผลงานช่วงนี้หน่อยเป็นยังไงบ้างคะ
ช่วงนี้ก็จริงๆมีละคร on air รอ on air น่าจะปีหน้าค่ะ มีเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาว แล้วก็โทษฐานที่รักเธอ
อืม อืมอย่างอย่างล่าสุดเนี้ยเหมือนแบบน้องมิ้นมีไปเล่นแบดกับพี่มาร์ท
อ๋อใช่ค่ะ
แล้วเราห่างจากวงการนี้ไปนานเนาะแต่เราดูแข็งแรงกว่าเขาเลยนะ
สักพักเลย
<chuckles> ไปไงมาไงไปเล่นกันเออ
จริงๆ skill หนูคือแบบเล่นตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ ก็เลยพอมาตีก็คือแบบมันยังมีแบบบุญเก่าอยู่ <chuckles> ใช่แต่ตอนนั้นคือ
เออ บุญเก่าเราเยอะนะ
<chuckles> ตอนนั้นก็คือแบบซ้อมทั้งวันเลยตอนที่เป็นช่วงนักกีฬาอะค่ะอันนั้นก็คือพี่มาร์ทเขาชวนไปถ่ายเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออเป็นใช่ค่ะเป็น
อืม
YouTube ของพี่มาร์ท
อืม
ชวนไปเล่นเพราะว่าเราเคยร่วมงานกันไชน่าทาวน์เราไม่ได้เจอกันสักพัก
แล้วช่วงนี้ได้ออกกำลังกายอีกไหมหลังจากที่จบถ่ายอันนี้ไปแล้ว
ได้บ้างค่ะแต่ว่าน้อยมากเลยอะจริงๆคือแบบช่วงนี้ห่างหายจากการเล่นกีฬาไปเยอะมากก็ได้พี่มาแล้วก็ล่าสุดเพิ่งมีงานอ่าของช่องอะค่ะที่แข่งเป็นทีวีคัพด้วยก็เพิ่งได้กลับมาตีค่ะ
ค่ะรบกวนฝาก
อวยพร
อวยพรบิวเทียมหน่อย
ได้ค่ะก็ขออวยพรให้ BEAUTRIUM นะคะ Happy Anniversary สิบสาม ปีค่ะขอให้เป็นแบรนด์ที่อยู่คู่ครองคนไทยไปนานๆนะคะแล้วก็มีหลากหลายสาขาขอให้แบบไปทั่วโลกเลยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ